จ้ะ
ค่ะปูขานมัสการค่
ค่ะ นมัสการค่ะ
นมัสการค่ะปู
ะ
เจริญเจริญ
สาธุ
เที่ยวอีกหาเที่ยวห้องเที่ยว
ตามต่อปูตามต่องวดเลย
เงินว่างเนาะ
อ่าเลขาวัยรุ่นเด้ต้องตามต่องวดให้เลย
อืม กุ้มเห็ดหมดเส้นนี่ฮอด หกทุ่มขึ้น
อืม
ไล่หน้าไล่หลังกันเนี่ยอ๋อนั่น
อ่า
ที่สี่บอกปู
เนี่ยอย่ามาตัดเด้อบัด
เดี๋ยวตัดได้วันนี้
ไม่ตัดบ่
บ่
อันตรายเนาะปูตัด
อันตราย
จะไล่บ่
อืม
มีศูนย์ปู
ก็นี่ดิสี่ศูนย์
สี่ศูนย์งวดที่แล้วซื้อว่าสั่นปู
มามีสี่ไหมปู
อืม
มามีสี่
อย่ามาโว้
หนูเห็นแล้วมันขึ้น
โอ้
หนูย่อมไปบอย่อมบบ่ไปนอนหมองอื่นเห็น
มันโว้
หนูเห็นมีหกมีศูนย์
อืม
หนูเห็นมีหกมีศูนย์
อืม ก็นี่เด็กก็สองหกนี่
อืมสองหกมาแล้ว
อืม
อืม
แต่ตาซี
อืม
แต่ตาซี
แต่ที่มันก็เดี๋ยวเดียวสองหกกับสามเก้าตัวตัว
นั่นแหละ
ใช้เอาขอขอของเก่ามาจึงให้เพิ่นจักบาทนะเดี๋ยวพี่น้องบางท่านอาจสิว่าอยู่ไสแอดอาจสิว่า
นี่ซื้ออันนี้ปูน่ะ
อืม
คืออย่างนั้น
เลขถูก
เขาบอกมันตัวซื้อ
ปูบอกหนู
ถ้าบอกจุดทูปมันแล้วก็จุดให้ตัวเนาะ เบาหวานเนี่ย
บ่
โอ้ย
เบาหวานก็อดแหละ
ของเก่าแล้วพี่น้องเด้อค่ะให้เบิ่งน้ำกันนะคะ
ใช่ไหม
วางไว้นะปู
ศูนย์สามสามศูนย์นะคะพี่น้องเด้อค่ะ
แล้วแม่แม่นให้
อันนี้ของเก่ามาตามต่อของใหม่นะคะพี่น้องค่ะตามต่อของใหม่เด้อพี่น้องเด้อค่ะ
ตรงนั้นก็ได้ค่ะ
อัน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 ทั้ง นั่นใครได้ระบาด
หลานสาว
ร้าน
สิ้นเดือนพุ่นละพ่อ
เออ นั่งอันแล้วแล้วบ่
อันสิ กำลังสิจองตั๋วเครื่องบิน
โอ้เออ
สิ้นเดือนนี้แหละ
ว่าเป็นอย่างน้ำมูเขาตัว
บ่ดอกเจ้าค่ะเพิ่นเรียนออนไลน์อยู่แต่ในห้องแต่หอ
เออเออ
แต่ของปูห้าสิดีอย่างค่ะพี่น้องปูนี่ใหายแล้วใหายเลย
นี่จะให้ได้ตัว
อ่าใหายแล้วใหายเลยบ่มีมาเปลี่ยนตัวนั้นเปลี่ยนตัวนี้บ่มีพี่น้องค่ะ อยู่ท่านี่ก็อยู่ท่านี่จนจบพุ่นละค่ะพี่น้อง <laughs> จนเลขออกพุ่นละ
นี่หนังเนาะ เพิ่มเบาหวานกันนะ
อืมคือบ่ว่า
มาจะใส่ละเด้แน่เพิ่นได้มีรายได้เด้
มุดเจ้า
ไปต่อปูเฮา ขั้นขั้นมาในขั้นสีศูนย์ศูนย์ก็บอกเลยเด้อ
ปูเศร้า
บ่สนดอกอารมณ์ดีมึง
อารมณ์ดี
อารมณ์ดี
อืม อืม มาอย่างเอาก็ดีกันเอา
ค่ะ
แล้วมันมันจะมาใส่ใจ อันนี้ละ
ค่ะ
เรียกขา จะมาใส่ใจอันนี้ละ
มัน แม่นวะเนาะวันนี้
อันนี้ใส่ใจใส่ใจผิดก็นี่
อืม
ใจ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 
มันไม่คู่สิบ่ว่าน้ำได้นั่น
ล่าง ว่าก็ตาม
บ่
แม่คู่แม่คู่สิว่าเจ้า
เดี๋ยวพูดว่าพี่
อ่าแม่คู่สิว่าพี่กับอันกลางๆคนนี่น่ะ
อืม แค่นี้
อืม
อืมคือคือคือ
อืมอืม
มีซีไม่คู่ตัดถึงยัง
อืมอืม
นั่นมั่งวันนี้ล่ะ
อืม
บ่มาปู
วะผมใส่ดี
สามเก้า
งวด งวดหน้าจังสิแม่น
งานวันนี้ล่ะ
สามเก้าสิบ่เป็นตัวอันตรายซะบ่
บ่
แล้วแต่
อ๋อมีทั้งล่างทั้งบนเด้อปูสามเก้านั่น
แล้วแต่
บ่บอกน้ำปูแล้ว
มันก็ว่าไปตามละ
เขียนเขียนเลยค่ะหิวข้าว
ตัวไฟตัวมันนะ
เร็วๆ
เมื่อเช้านี้ลงรถมาเห็นปูแบบแบบอยู่ซัว
ปูปูมันสิเฮ็ดหยัง
ซัวลงรถแล้วปูเสีย
นะ
มันเฮ็ดหยัง
เตรียมบุญบ่
บุญแม่เขาจะเตรียมบุญบุญในที่วันที่ยี่สิบ
โอ้บุญบุญพระเวท
บุญพระเวทบ่จ้า
อ่า มากินเขา
มีสอยดาวบ่ปู
บ่
โอ้นวันมีสอยดงสอยดาวจะได้
มากินกับคุณแล้ว
มากินกับปุ่นมากินมากินน้ำปู
กินข้าวปุ้น มาเด้อค่ะ เอฟ ซี มากินข้าวปุ้นก็ปูวันที่เท่าไหร่ค่ะ
วันที่ยี่สิบ
วันที่ยี่สิบค่ะเอามือเดียวกันน้ำอยู่บ้านนะ
ค่ะ วันที่ยี่สิบนะคะมาบุญพระเวทเด้อพี่น้องค่ะบุญมหาชาติ
มันก็สิหลายแท้
ค่ะ
วันที่สิบเก้าเขาเจ้าก็ กินละมั่วจนนอนทุ่งในบ้าน
อ๋อ
อืม
ซอยจุ
อืม
ในวัดกินข้าวปุ้น
เจ้าเดี๋ยว
ในวัดกินข้าวปุ้นกับ
ในวัดกินกับคุณเขาไม่ได้
วันที่ยี่วันที่ยี่สิบค่ะกินข้าวปุ้น
ข้าวต้ม
<laughs>
<laughs>
อันที่สิบเก้ากินน้ำเขาไม่ได้ดอก
ปูปูถือศูนย์สามปูสิเลี้ยงข้าวปุ้นว่าสั่นมาเด้อค่ะ
อืม บรรยากาศ
ค่ะวันนี้ก็สิ เลข ติดลัง ของปูเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะมีสี่มีห้ามีเก้าค่ะ อ้าวติด
ติดล่าง
ติดล่างถึกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
ถ้าผู้ใดมักเมื่อยมักแล่นสิวิ่งสิย่างก็ สี่กับห้าเด่นที่สี่นะคะ
สี่กับห้า ค่ะเด่นสี่
เด่นสี่แล้วก็
เป็น
เลขจับคู่
ปูเปลี่ยนเด่นหามาได้วะ
อืม
จับคู่นี่สิมี
ตอนที่ตั้งไว้ให้ปูน้ำหอนทางนี้ติปู
หนึ่งสี่หนึ่งห้าสองสี่สองแปดอุ้ยกายกายเว้าผิดพี่น้องเว้าผิด สี่แปด สี่ศูนย์เก้าสามสี่หก
อืม
สี่หกคือเรื่องแสงบ่นี่ปู
อืมคือเรื่องเสียง
เนาะ
เรื่องแผงอย่าง
จ้ะส่วนบนก็จะมีเอ่อ
เออ
ส่วนบน วิ่งรูดได้อยู่ที่สองและแปดเนาะค่ะก็จะเป็นสองหก สี่แปดสี่สองสามเก้าและหนึ่งสี่เนาะค่ะปูว่องให้อยู่ที่สองหกขีด ขีดถูกให้อยู่ที่สี่สองและสิบสี่เนาะค่ะ เอาไว้พิจารณามึงเด้อค่ะมักกับฟาด เลยเนาะค่ะเนาะ
ขึ้นตำรวจเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ปาดตึมเลยว่ะปู อ่า
อ๋อมันเคยมันสไตล์มันออกมาแล้วฮะ อยู่อยู่หันออก
จ้า
เออ
สี่ศูนย์นี่คือว่าสามเก้า นับแต่นี่ต้องไปหนึ่งสองสามสี่
อืม
จึ้งค่ะจึ้ง
หนึ่งสองสามสี่
วัดนี่แหละ
นี่นะขอว่าเดี๋ยวนี้ที่นี่ไม่คักๆไหมตัวนี้เขาก็ว่าเอานี้นะ แต่ว่า เออแม่ผู้ว่าบ่มีสี ก็เลยเอานี้แต่ก็มีเท่านี้กันตัวแต่ว่า
จ้า แม่นค่ะ
อืม
ตัวนี้ซื้อบ่ได้อยู่ของเขาอยู่แล้วแต่ถ้าปานนั้นยังก็ซื้อบ่ได้อยู่จน
อืม อืม
ใต้ดินก็พี่ วันนี้ซื้อได้
อืม
ว่าแม่ผู้เอาไม่ชี้บ่ไม่ชี้ก็ได้ไป ถ้าก็
<laughs>
<laughs> ผู้นักผู้ใดมักก็เอาผู้ใดเชื่อ
เจ้า
จ้าผู้ใด
ผู้ใดบ่มักนำแม่ครู่ก็ค่อยบ่เอาเนาะ
แม่นค่ะ
ถ้าตัดซี่ออกไปเลขปู่สิเหลือหน่อยเดียวนึงได้บัดนี้
แม่น ตอมลงเลยค่ะ
ขันยังขันยังเอาหลายตอนลงไปเอกสารโอ้ยหาเท่าเลย
เออ
นั่น
อ่าก็อ๋อ
บ่ตอมค่ะ หาเก้าหาแปดจัดไป
ขันยังไปน้องกัน นั้นเป็นบน
อ๋อ ค่ะ
ปลาปูมีแปดเนาะค่ะ
ตอนที่นั่นเนี่ย จะไปกินก็น้อย
อืม
เออ ก็น้อย
กินกันหน่อยกินกันหน่อย
หน่อย
นั่นน่ะเปลี่ยนก้น
<laughs>
สมนี่เนาะอยากให้ อยากให้เพิ่นผู้เพิ่นเฮ็ดให้เรา อยู่ไว้จังเนาะ
อย่าลืมเด้อเลขาเลขาจัดเต็มเลยปู่
ห้าบาทปู แค่ขาซื้อห้าบาท
อ่ะงวดนี้แหล้วเนาะปูเนาะเอาเอางวดใหม่เด้อพี่น้องเด้อค่ะอ๋อ พิจารณาจดก่อน อืม
ขอ
อืมอืมผู้เชี่ยวาน
อืม
อืม
ผู้เชี่ยวานตัวนี้เล็กตัวนี้เล็ก
ว่าโอ้ท่านใดนั่นก็เราอยู่ได้เล็กแล้วเขาเด้อ
อืม
ใช่ละของปูเซเว่นหากันเนาะ
อืม
งวดที่แล้วงวดที่แล้ว
มันที่แล้วมันก็เขาที่เรามันจับก็ถือ
แม่นมันอยู่คู่กันซื่อๆปู มันอยู่คู่เลขวิ่ง
เอาเทียบกันลองซองอยู่หกกับเจ็ด
อืม ค่ะ เอาค่ะปูค่ะทางทีมงานก็สิขอบคุณปูหลายๆเด้อค่ะแบ่งปันแนวทางเนาะปูเนาะค่ะ
เรียกเที่ยวมาอยู่นี่ประมาณอยู่สามเที่ยวแล้ว
จ้า
จ้าสาธุค่ะ
อ่าบ่เที่ยวมากบ่ได้ขึ้นฮอดปูคือเก่าค่ะ
บ่เที่ยวมาบ่ได้เลยจะขายของดี
ค่ะ
ของดีอยู่นี้
จ้าสาธุค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะปู
อ่าเจริญเจริญเด้อ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
กัน
ค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นแนวทางจากปู่ร่มไทรเนาะค่ะเนาะ จากที่งวดที่แล้วเขามาแล้วนะคะศูนย์สามสามศูนย์เนาะค่ะ มื้อนี้ปู่เพิ่นกะให้ต่องวดมาเลยค่ะพี่น้อง กะแคปหน้าจอไว้ค่ะเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะมักกะจัดขัดกะผ่านนะคะบ่มักกะปล่อยผ่านได้เลยเนาะค่ะ ถ้ามักกะจัดจดจัดฟาดบึ้มไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พอกันคลิปหน้าค่ะ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ
ตกมันหวาน
จะได้บ่พลาดแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะกับคลิปต่อๆไป
ค่ะพี่น้องปองไปค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดเขามาเบิ่งมาชมแล้วแอดก็ขอให้มีความสุขความเจริญเนาะค่ะพี่น้องให้มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านเนาะค่ะ
ก็เป็นกำลังแรงใจทางช่องได้หาคลิปใหม่ๆมาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟซีเฮาได้รับชมรับฟังนำเนาะค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะคะก็อย่าลืมกด
ที่ซอยกดไลค์กดแชร์บ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้ค่าน้ำมันมันแพงเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดินทางไกลเนาะค่ะ
กระดิ่งแจ้งเตือนหรือว่ากดติดตามไว้เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมช่องของคนเล่นเลขนำเด้อค่ะเด้อ
บ่ข้ามโฆษณาเพราะแอดมินได้ค่า
กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งไว้ค่ะ
น้ำมกน้ำมันไปหาทำคลิปทำข่าวเนาะค่ะพี่น้องก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเป็นอย่างสูง
ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็
ค่ะ
ขอลาไปก่อนนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ
บอกว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะคะสิคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเด้อค่ะพี่น้องเด้อให้มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ